जैसे मिसला
ยกตัวอย่างบาบาพูดว่า
बाबा ने कहा कि बच्चे
ลูกๆบัชเช
तुम्हें अपने कैरेक्टर सुधारना।
ลูกต้องปรับปรุง character ของลูก
तो कैरेक्टर सुधार का मतलब ही है कि हमारी
การปรับปรุง character ของเราหมายถึงพฤติกรรมคำพูดพฤติกรรมเนาะการประพฤติตนนะคะพฤติกรรมถ้อยคำการดำเนินชีวิตทั้งหมดของเรานั้นควรจะดีเวียนะคะสูงส่ง
चाल चलन, बोल बाल, व्यवहार सब प्रकार से हमारा दैवी होना चाहिए, जैसे कि फरिश्ता हो।
เดเวียเนาะ ต้องเป็นเหมือนกับฟาริชตาหรือเหมือนกับเทวดานางฟ้า
अगर हम रूहानियत में रह के अपना
ผ่านสำนึกรู้ที่เป็นจิตวิญญาณ
बोल चाल,
คำพูด
चाल चलन,
พฤติกรรมกิริยามารยาทนะวิถีปฏิบัติ
व्यवहार, वातावरण, वायुमंडल,
บรรยากาศสิ่งแวดล้อมทั้งหมด
ये लक्ष्य रख के चलते
นั้น ควรจะสอดคล้องไปด้วยกันกับเป้าหมายของการอยู่ใน
हमें तो अब अव्यक्त रहना,
สภาพที่อเวียกของเรา
हमें तो फरिश्ता होना,
เราต้องกลายเป็นเทวดานางฟ้า
हमें तो दिव्य हम
เรานั้นคือชีวิตที่สูงส่ง
हमें ये मालूम है कि हमें
สำนึกรู้ของเราก็คือ เราต้องกลับบ้าน
घर जाना है, तो ये ऑटोमेटिकली हमारी
โดยอัตโนมัติก็จะสร้างวิถีปฏิบัตินะ
चाल चलन दिव्य अलौकिक रूहानियत।
พฤติกรรมทำให้พฤติกรรมแล้วก็วิถีปฏิบัติของเรานั้นสูงส่งและเป็นไปทางจิตวิญญาณคือถ้าเราเตือนตนเองเราต้องกลับบ้านเนาะมันก็จะเป็นตัวเตือนวิถีปฏิบัติการใช้ชีวิตนะพฤติกรรมทั้งหมดของเราก็จะสูงส่งและเป็นจิตวิญญาณด้วย
और यही हमारा कैरेक्टर
และนี่คือวิธีการที่ character ของเรา
प्रत्यक्ष प्रमाण हो जाता दूसरे।
จะกลายเป็นข้อพิสูจน์ที่มองเห็นได้สำหรับคนอื่น
अब इस कैरेक्टर को सुधारने में हमें इच्छा क्या करनी,
ๆเรา จำเป็นต้องมี ความอยากปรารถนาใดไหมอ่ะที่จะมีการปรับปรุงหรือพัฒนา character นี้เนี่ย
ये तो जीवन की धारणा है।
นี่คือดาน่านะวิถีปฏิบัติของชีวิต
इस धारणा को हमें लक्ष्य में रख के चलना है।
เราต้องเก็บเป้าหมาย นี้อย่างเป็นเก็บวิถีปฏิบัตินี้อย่างเป็นเป้าหมายของชีวิต
उसके लिए क्या इच्छा
ไม่มีความจำเป็นต้องมีความอยากปรารถนาใดๆต่อสิ่ง
करना।
นั้นป
दूसरी बात, कई बार मैं सोचती हूँ जीवन में क्या चाहिए जो इच्छा।
ระเด็นที่สอง Daddy คิดอยู่เสมอเนะว่าอะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่จำเป็นน่ะที่เราเองนั้นน่ะจำเป็นต้องปรารถนามันยังมีความจำเป็นใดไหมอะค่ะมีความจำเป็นใดไหมเนาะที่เราจะต้องมีความอยาก ปรารถนานั้นนะ
दूसरी बात, कई बार
แล้ว Daddy เองมักจะคิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรอีกมากไปกว่านี้ไหมอะที่เราต้องการ ในชีวิตน่ะ
मैं सोचती हूँ जीवन में क्या चाहिए इच्छा करो।
ที่เราเองจะต้องอยากปรารถนากับมันเราต้องการอะไรไหม
क्या चाहिए आप लोग, क्या चाहिए?
อะไรที่ล่ะที่มันเป็นที่จำเป็นเนี่ย
मनुष्य को चाहिए ही क्या?
มนุษย์น่ะต้องการอะไร
बाबा ने कहा है
บาบาได้กล่าวว่า
सिंपल दाल रोटी खाओ।
ให้กินดาวกับโรตีเรียบง่ายเนาะ simple ดาวกับโรตีนะโรตีกับซุปถั่วค่ะ
बस ना।
เท่านั้นเลยถูก ไหม
अगर कहो नहीं हम रोज 36 प्रकार के भोजन खाओ,
ถ้าเราบอกว่าไม่ ฉันอยากจะกินอาหาร36อย่างทุกวันเลย
तो क्या आज की तबीयतें सूट भी
แล้วสิ่งนั้นน่ะมันจะดีกับสุขภาพเธอไหมล่ะ
करती? नहीं।
ไม่เลย
आज कोई इच्छा करता मुझे तो मीठे के सिवाय खाना ही नहीं चाहिए,
ถ้าใครบางคนอยากที่จะกินแต่ ของหวานอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ
और कल शुगर हो जाती तो
<laughs> ในวันถัดไประดับน้ำตาลมันก็จะขึ้นสูงเนาะวันนี้กินแต่ของหวานน่ะ
कहाँ उनकी इच्छा जाती?
แล้วความปรารถนานั้นน่ะนำเขาไปที่ไหนอ่ะเราจะกินไหมล่ะ
हाँ, वो खाएगा? ऑफर भी करो, कहेंगे नहीं डॉक्टर
ต่อให้เราจะให้เขากินเนาะเขาก็จะบอกว่าไม่ไม่นะคืออ่ะของหวานของหวานกินแต่ของหวานเขาก็จะยังปฏิเสธเลย
की मना है, तुम्हें हाई शुगर है, तुम मीठा नहीं खा सकते,
หมอ ได้บอกว่าตอนนี้น้ำตาลฉันสูงนะฉันกินของหวานไม่ได้
तो गई ना शुगर।
นะมันก็อ่ะชูการ์ก็หายไปแล้วมันก็มีน้ำตาลอยู่อ่ะดังนั้นพวกเขาก็สามารถทิ้งน้ำตาลได้ถูกไหมเพราะแค่หมอบอกกับเขาเอง
तो डॉक्टर के
เนาะ
कहने पर शुगर छोड़ सकती,
ทิ้งการกินของ หวานได้เพราะหมอบอก
लेकिन अपनी इच्छाओं से शुगर नहीं छोड़ सकती।
เอาไว้อ่ะ แต่เราไม่สามารถทิ้งสิ่งนั้นได้หรอหากเราอยากจะทิ้งอ่ะคือเราต้องรอให้หมอบอกก่อนเลยเราถึงจะทิ้งมันนะคะเราทิ้งเองไม่ได้หรอ
हाँ,
ฮะเดี๋ยวที่ถามว่า
डॉक्टर कहेगा तुम्हें तली हुई चीजें नहीं खानी चाहिए,
ถ้าหมอบอ กว่าเธอ ไม่ควรจะกินของทอดนะ
लेकिन बिना तले हुए ऐसे
แต่คนไข้ก็บอกว่าไม่ไม่ฉันกินของไม่ทอดฉันกินไม่ได้อะฉันต้องกินแต่ของทอด เท่านั้น
वैसे घी के तो मैं खा ही नहीं सकता,
เนอะฉันต้องกินแต่ของทอดแต่ฉันจะกินไอ้ที่มันแบบทอดด้วยน้ำมันธรรมดาทั่วไปอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้เนาะแล้วเขาจะทำ
पीछे क्या करेगा?
อะไรล่ะหลังจากนั้นน่ะ
डॉक्टर मना किए या तो भी खा
ถ้าหมอบอกเขาว่าไม่ได้นะเธอกินไม่ได้แล้วอ่ะเขาจะยังคงกินมันไหมล่ะหรือเขาจะทิ้งมันคือถ้ากินไม่ได้หมอสั่งห้ามกินของทอดแปลว่าอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะเช่นไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยคอเลสเตอรอลสูงหมอบอกว่าต่อไปนี้ห้ามกินของทอดนะหรือถ้าหมอแบบสั่งเด็ดขาดว่าไม่ให้กินอ่ะเขาจะยังคงกินมันไหมอ่ะหรือเขาจะทิ้งมันไป
या छोड़ेगा जी?
หืม
तो डॉक्टर के कहने पर छोड़ सकते,
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะทิ้งมันได้เนาะคือไม่กินได้อะเพราะว่าคำแนะนำของหมอใช่ไหมหมอสั่งเอาไว้
पर नेचुरल इच्छा से नहीं छोड़
แต่เราทิ้งมันไปอย่างเป็นธรรมชาติไม่ได้เหรอคือทิ้งเองไม่ได้เหรอต้องรอให้หมอสั่งเหรอ
इच्छा को नहीं छोड़ सकते
เราปล่อยวางจากความปรารถนานั้นไม่ได้เหรอ
जी। इसलिए
เหตุนี้เองอ่ะ
ये इतना सहज हमें मार्ग है।
นี่จึงเป็นวิธีการที่ง่ายดายอย่างยิ่งเลยสำหรับเราเราบอกว่าเราอ่ะ
तो तब कहा हम है बाबा बहुत जवाब सहज देता, बच्चे तुम हो बेगर,
บา บาให้คำ ตอบที่เรียบ ง่าย มากๆบัชเช่ลูกๆลูกเป็นขอทาน
बनना है प्रिंस,
เราต้องกลายไปเป็นเจ้า ชาย
लेकिन अभी हम कौन है?
แต่ตอนนี้เราเป็น อะไรเราเป็นใครเราเป็นใครเหรอตอนนี้
अभी कौन है? अभी तो हम बेगर है ना,
เราเป็นขอทานนะ
बनना है प्रिंस।
เราต้องกลายไปเป็นเจ้าชาย
तो बेगर टू प्रिंस को
เพื่อที่จะกลายเป็นเจ้า ชายจากขอทาน
क्या इच्छा रखनी है?
เรานั้นน่ะต้องมีความปรารถนาใดล่ะ
क्या इच्छा रखो?
เราควรจะมีความปรารถนา
बस अपना एक ही शुभ भावना है,
ใด เราเพียงแต่มีความปรารถนาที่บริสุทธิ์นี้เท่านั้นที่จะกลายไปเป็นเจ้า
हमें प्रिंस बनना।
ชาย
लेकिन उसके लिए बाबा कहते
แต่สำหรับสิ่ง นั้นบาบาบอกกับเราว่าเนาะ
बेफिक्र बात
เรามีเพียงความปรารถนาที่บริสุทธิ์เดียวนี้คือการกลายเป็นเจ้าชาย
बनना।
เป็นปรินซ์
लेकिन उसके लिए बाबा कहते
บาบาบอกกับเราว่าเพื่อที่จะกลายไป
बेफिक्र बादशाह बनो या फिक्र
เป็น จักรพรรดิที่ไร้กังวลหรือ จักรพรรดิที่มีความกังวลล่ะบาบอกกับเราแบบไหนคะจักรพรรดิที่ไร้กังวลหรือจักรพรรดิที่ชอบวิตกกังวล
वाला बादशाह बनो। तो इच्छा मुझे बेफिक्र बनाएंगी या फिक्र वाली बनेगी?
ดังนั้นความปรารถนา นั้นน่ะ จะทำให้ฉันไร้กังวลหรือมีความวิตกกังวลกันล่ะคือถ้าเรายังมีความอยากปรารถนาใดอ่ะ ความอยากปรารถนาทำให้เราไร้กังวลหรือมีความวิตกกังวลเนาะ
हाँ,
อันไหนกัน
तो फिक्रात करे, इच्छा करके फिक्रात करे
เราควรที่จะ วิตกกังวลไหม เฝ้าแต่มีความปรารถนานะแล้วก็เฝ้าแต่วิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นน่ะความปรารถนาวันนี้ดาดี้ยกตัวอย่างมาเป็นเพียงแค่การกินนะคะแต่บางครั้งความปรารถนามันก็ละเอียดไปกว่านั้นเนาะอยากให้คนรักเราอยากให้คนเคารพเราอยากให้ลูกเป็นเด็กดีเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แบบดาดี้ก็เลยถามเนาะเราจะยังมีความปรารถนาแล้วก็เฝ้าแต่วิตกกังวลกับสิ่งนั้นหรอ ซึ่งจริงๆถึงที่สุดอะต้องทิ้งไหมก็ต้องทิ้งอยู่ดีอะเนาะเพราะปรารถนาให้เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นเขาเขาก็ไม่มีวันเป็นอย่างที่เราจะเป็นถึงที่สุดเราทำอะไรไม่ได้ก็บอก งั้นปล่อยมันไปตามทางของมันละกันอันนี้ก็อันเดียวกันกับที่หมอสั่งให้เราเลิกกินน้ำตาลเลิกกินของทอดอะนะคะเพราะว่าสุขภาพไม่ได้ใช่ไหมคือกินต่อก็ตายอะเนาะเราก็สุดท้ายก็จำเป็นต้องทิ้งอะ ดาดี้ก็บอกว่าแล้วเราจะยังเฝ้าแต่มีความปรารถนาแล้วก็วิตกกังวลกับมันแล้วสุดท้ายค่อยทิ้งหรือยังไงนะ
या बेफिक्र बादशाह रहे तो
หรือว่าเราจะกลายเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวลแล้วก็ไม่วิตก
हमको कोई फिक्रात की जरूरत।
กังวลเกี่ยวกับสิ่งใดเลย
इच्छा क्या बनाएंगी?
ความปรารถนาทำให้เราเป็นอะไรอ่ะ
बेफिक्र बनाएंगी?
จะทำให้เราไร้กังวลได้ไหม
हाँ,
ฮะ <laughs> ได้ถามว่าฮะเดี๋ยวเนาะเราอ่ะ
तो हम बेफिक्र बादशाह बने
ควรจะกลายเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวลไหมหรือเป็นจักรพรรดิที่กังวลดีล่ะ
या फिक्रात वाला बादशाह बने? तो हम क्यों इच्छा करें?
งั้นทำไมถึงควรจะมีความปรารถนา ใดๆล่ะ
किस बात की इच्छा करें?
แล้วมันก็อยากอะไรเหรอเนาะดีไซน์เนี่ยเนาะมีความปรารถนาสิ่งไหนล่ะ
जब बाबा ने हमें बादशाहों का बादशाह बनाया
ในเมื่อบาบาทำให้เรากลายเป็นจักรพรรดิเหนือจักรพรรดิ
तो बादशाहों के बादशाह को
แล้วจักรพรรดิเหนือจักรพรรดิเช่นนั้นน่ะจะมี ความวิตกมีความปรารถนากับสิ่ง
फिर इच्छा किसकी?
ใดเห รอไม่มีเลย
कोई नहीं इच्छा।
इसलिए
เหตุนั้นเอง
मनुष्य को दूसरी तो नहीं इच्छा, पर ये एक इच्छा रहती
มนุษย์ น่ะอาจจะไม่มีความปรารถนาอื่นใด แต่
कि मैं जितना हो सके वहां तक जिंदा रहूं,
ความปรารถนาเนี้ยของการจะยังมีชีวิตอยู่อะเนาะตราบเท่าที่เขายังนานเท่าที่เขาจะ อยู่ได้
मेरी आयु भरी रहे,
เนาะ คือขอให้อายุยืนยาวเนี่ยฉันอยากที่จะอยู่อายุนานๆนะ
मैं जिंदा रहूं, मैं ये करूं, मैं ये करूं, मैं ये करूं,
เพื่อฉันจะสามารถทำสิ่งนี้สิ่งนั้นได้สำเร็จบางคนก็บอกขออายุยืนไม่เอาอะไรมากหรอกขอให้ได้เห็นหลานน่ะ เห็นหลานประสบความสำเร็จก็เอาแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาแล้วใช่ไหมก็อยากจะอายุยืนยาวนะเพื่อให้สิ่งนี้สิ่งนั้นบรรลุผล
जल्दी नहीं शरीर छोड़ूं, ये छोड़ूं।
ฉันไม่ อยากจะจากร่างนี้เร็วนัก
लेकिन बाबा उसके लिए भी कहा है
แต่ สำหรับสิ่งนั้นด้วยบาบาได้พูดว่า
कि देह में मोह रखो या देह से मोह नष्ट बनो।
อยู่อย่างละวางจากร่างกายนี้อย่าได้ ผูกพันยึดมั่นกับร่างดังนั้นอะไรล่ะคือความผูกพันยึดมั่นแรกที่เราต้องขจัดทิ้ง
पहला किससे मोह निकालो? दूसरों से या अपने देह से?
จากคนอื่นหรือจาก ร่างกายตัวเอง
तो अगर मेरे देह में मोह होगा, मैं जिंदा रहूं,
ถ้าหากเรามีความผูกพันยึดมั่นต่อร่างกายนะ
मैं जिंदा रहूं, मैं जिंदा रहूं,
โอ้ยฉันยังอยากจะมีชีวิตอยู่อ่ะฉันอยากอายุยืนยาวยังอยู่ต่อไป อีกนานๆแปลว่ามันก็มีความ
तो उसके लिए देह में कितना
ผูกพันยึดมั่นต่อร่างกายอย่างมากมายอย่างยิ่งใช่ไหม
ममत्व होगा। परंतु ये भी हम इसलिए नहीं कहते,
แต่เราไม่เพียง แต่พูดอย่างนี้นะ
हम जानते हैं हमें तो घर जाना है,
เรารู้ ว่าเราอ่ะ ตอนนี้ต้องกลับบ้านเนาะอัปกาจนาแฮเนี่ยเราต้องกลับบ้าน
तो हमें
ดังนั้นน่ะเรามีความ สุข
खुशी है घर जाने की
ของการได้ไปบ้าน
या पुरानी दुनिया में रहने की।
ไหมหรือเรายังมีความสุขกับการอยู่ในโลกเก่านี้ล่ะ
दादी ओ मीठी दादी, किया हमको प्यार कितना, किया हमको प्यार कितना, किया हमको प्यार कितना।
ค่ะก็ต้องกลับไปใคร่ครวญไตร่ตรองเพิ่มเติมนะคะว่า เป็นความปรารถนาไหนที่ทำให้เรายังคงวิตกกังวลเนาะเราจะทิ้งมันเองด้วยความสมัครใจของเราหรือว่าเราจะรอให้ละครเกิดขึ้นและสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งมันไอ้ทั้งหมดนั้นอยู่ในมือของเราเองนะคะ Daddy อาจจะเพียงแต่ยกตัวอย่างเรื่องของสุขภาพ ถ้าเรากินอะไรบางอย่างเยอะๆอะค่ะเรากินมันจนทั้งเราแบบเราไม่กินไม่ได้เหมือนกินข้าวเงี้ยเนาะบางคนกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่หวานฉันกินไม่ได้ หรือแบบว่าต้องกินของทอดเนาะไม่กินของทอดไม่มีของทอดในมื้ออาหารฉันก็กินข้าวไม่อร่อยไงสมมุตินะคะก็เป็นอะไรบางอันแต่สุดท้ายเราก็ต้องทิ้งอยู่ดีเนาะเพราะว่าสุขภาพเราไม่ได้น่ะ Dadi ก็เลยบอกให้เห็นเป็นเรื่องราวเดียวกันเลยแม้กระทั่งกับความคาดหวังกับความสัมพันธ์ด้วยก็ตามหรือกับสถานการณ์ต่างๆหรือกับผู้คนอื่นก็ตามก็ยังคงเป็นความปรารถนาอยู่ดีนะคะก็เป็นโอกาสของเราที่จะกลับไปทบทวนแล้วก็พิจารณาเนาะเอ๊ะฉันจะทิ้งเองด้วยความสมัครใจหรือฉันรอให้เหตุการณ์ต่างๆมันมาบีบบังคับให้ฉันต้องทิ้ง